ชิงรักมาเฟียตอนที่สามสิบสาม หลังจากวันนั้นเนมาก็ไม่ได้เจอกับลีอีกเลย พวกเขาไม่ได้ติดต่อกันหลังจากวันนั้น แล้ววันนี้เขาตั้งใจ มาหาสาลิน เพื่อจะได้พบกับลี แต่เขาเจอเพียงสาลินกับเพื่อนเท่านั้น ไม่เห็นวี่แวว ของลีเลยแม้แต่น้อย อาร์ตี้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว เนมาแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรอาร์ตี้เลย แต่ก็รู้สึกดีใจที่อาร์ตี้กลับมาอย่างปลอดภัย ฉันซื้อของมาเยี่ยมอาร์ตี้นะ ครับ อาร์ตี้พักผ่อนอยู่ข้างบน คุณเนมาจะขึ้นไปไหมครับ ไม่ดีกว่า ให้อาร์ตี้พักผ่อนเถอะ แล้วนี่ อยู่แค่กับเพื่อนเหรอ เออ ไม่หรอกครับ มีซันนี่อีกคนนึง เพื่อนของไทเลอร์สินะ ก็ยังดีที่ยังมีคนคอยดูแลอยู่บ้าง ไม่อย่างนั้น ฉันก็คงเป็นห่วง คุณเนมาไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ขอบคุณมาก ถึงตอนนี้เราจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงสาลินนะ ผมบอกแล้วไง ว่าไม่ต้องเป็นห่วงผม แสดงว่าตอนนี้ก็กลับไปคืนดีกับไทเลอร์แล้วล่ะสิ ยังหรอกครับ คุณเนมาพูดแบบนี้ ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก ฉันรู้ว่าสาลินรักเขา ถึงตอนนี้ก็ยังรักเขาอยู่ ฉันก็ขอแค่เป็นตัวสำรอง แบบคุณไม่เหมาะที่จะเป็นตัวสำรอง แล้วแบบไหนกันล่ะ ในเมื่อฉันชอบสาลิน คุณแน่ใจเหรอครับ ว่าคุณชอบผม ชอบโดยไม่หวังครอบครอง บางทีมันอาจจะไม่ใช่ การรักชอบแบบคู่รักก็ได้นะครับ ไม่รู้สิ ฉันรู้แต่ว่า ฉันชอบ นั่นแหละครับ ผมอยากให้คุณคิดดูสมัย ขอบใจนะสาลิน เนมาขับรถออกมาด้วยจิตใจที่ว้าวุ่น หรือจะเป็นอย่างที่สาลินพูดจริงๆ เขาไม่ได้รักสาลิน แบบคู่รัก แต่รักแบบอย่างอื่นต่างหาก จนกระทั่ง ขับรถมาถึงหน้าบริษัท พอเขาลงจากรถ ก็เหมือนจะเห็นลี เขาตามไม่ฝาดแน่ เขาวิ่งตามและแน่ใจว่าเป็นลี ถึงจะสวมหมวก และปิดแมสอำพรางใบหน้า เมื่อเขาวิ่งตามจนทันและจับตัวเอาไว้ได้ ลีก็ขัดขืน ทำให้หมวกที่สวมอยู่หลุด แล้วแมสที่ปิดหน้าก็ถูกดึงออก เนมาเห็นหน้าที่บวมช้ำของลี เขาก็ตกใจ ลี ปล่อยผม ปล่อยผมเถอะ ไม่ปล่อย แอบมาหาฉัน แล้วทำไมถึงต้องใจหลบหน้า แล้วนี่ไปโดนอะไรมา ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้แอบมาหาคุณด้วย ผมแค่ผ่านมา โกหก ผมไม่ได้โกหกนะ ปล่อยผม ไม่ปล่อย เรามีเรื่องต้องคุยกัน เนมาดึงแขนของลีเข้ามาในบริษัท แล้วตอนนี้ลีก็อยู่ในห้องทำงานของเนมา โดยมีเขายื่นกอดอกมองลีที่นั่งอยู่บนโซฟา คุณไม่ควรทำอย่างนี้ ไม่ควรพาผมเข้ามา ผมไม่ควรเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าจงใจมาหาฉัน ก็ผมบอกแล้วว่าคุณเข้าใจผิด จะยังไงว่ามา คุณหมายความว่ายังไง เรื่องของเราจะเอาไงว่ามา จะให้มันจบแค่นี้เหรอ เรื่องของเรา ไม่เคยมีนี่ครับ คุณพูดอะไรผมไม่เข้าใจ อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย ลีค่อนข้างตกใจ หรือว่าคืนนั้น เนมาจะรู้ตัว ถ้ารู้ว่าทำอะไรลงไป แต่ทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่พูดอะไรเลย ว่ายังไง จะให้มันจบแบบนี้ใช่ไหม ผมไม่รู้ งั้นก็ตอบฉันคำเดียว ว่าจะอยู่กับฉัน หรือว่าจะไป ถ้าบอกว่าจะไป ฉันก็จะไม่ขวาง แล้วต่อไปเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก ครับ ผมจะไป ลี่ตัดสินใจแล้ว เขาลุกขึ้น เพื่อจะเดินออกไปจากห้อง แต่เพราะคำคำเดียวของเนมาทำให้ลี ถึงกับชะงัก ถ้าอยู่เขาจะไม่ยุ่งกับสาลิน หลังจากนั้นเขาก็ดึงลีเข้ามากอด เนมากอดลีแน่นมาก แล้วลีก็อดไม่ได้ ที่จะร้องไห้ออกมา ความทุกข์ตลอดหลายวันที่ผ่านมา มันได้ถูกปลดปล่อย คิดถึงเขาใจแทบขาด อยากเจอหน้า ตอนนี้เขาได้เจอแล้ว มันรู้สึกอบอุ่นหัวใจ อย่าไปเลยนะ อยู่กับฉัน ลี ถึงลีจะไม่ตอบ แต่เขาก็รู้ว่าลีจะไม่ไปไหน และหลังจากวินาทีนั้น เนมา ก็ดูแลลีเป็นอย่างดี ด้วยการพาลีไปหาหมอ ร่างกายที่บอบช้ำ สาเหตุเกิดจากอะไร เนมายังไม่รู้ แต่ต่อไปเขาจะไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ผมจะไม่นอนโรงพยาบาลนะ แล้วผมก็ต้องมีงานต้องทำด้วย เรื่องนี้ฉันจะคุยกับไทเลอร์เอง ไม่ได้นะ คุณกับเจ้านายของผม เคยพูดดีกันด้วยเหรอ ผมกลัวว่าจะทะเลาะกันมากกว่า ให้ผมคุยเองเถอะนะ ถ้าคุยเองมันจะจบเหรอ แต่ผมกลัวคุณจะใจร้อนนี่ ฉันจะพยายามใจเย็นกันแล้วกัน ให้ผมกลับไปทำงานเถอะนะ กลับไปแล้วเป็นแบบนี้ ต้องเจ็บตัว ถามอะไรก็ไม่ตอบ ใครจะยอม นี่คุณเป็นห่วงผมขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าไม่ห่วง แล้วฉันจะอยากดูแลทำไม แค่อยากดูแล ก็ให้ผมไปทำงานสิ แล้วฉันจะดูแลได้เต็มที่เหรอ หากเกิดอะไรขึ้น แล้วฉันจะช่วยได้ยังไง เอ่อ คือ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บตัว แต่ฉันไม่เชื่อ ก็ได้ก็ได้ ถ้าคุณจะคุยกับเจ้านาย ผมต้องไปด้วย อืม เมื่อเนมาไปหาไทเลอร์ ถึงโกดัง เขาฉุนหนัก เพราะสถานที่นี้ห้ามบุคคลภายนอกเข้า แต่ลีก็ยังพาเนมาเข้ามา แต่พอรู้ว่าเหตุผลว่าทำไม เขาแทบอยากจะเอาลีใส่พานและยกให้กับเนมาไปเลย เขายินดีเป็นอย่างมาก และยินดีที่สุด เนมาก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ นี่ นายพูดจริงเหรอ ว่าจะยกลีให้กับฉัน ใช่ แต่อย่าลืมข้อแม้ล่ะ ว่าต้องดูแลลีให้ดี ฉันสัญญาว่าจะดูแลให้ดี แล้วถ้าแบบนี้สาลินรู้เข้า นายจะว่ายังไง สาลินคงไม่ว่าหรอก เพราะสาลินรักนายไม่ใช่หรอ แต่นาย ก็รักสาลิน เคยคิดจะแย่งสาลินไปจากฉัน นั่นมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่า สู้ยังไงก็ไม่มีทางชนะ คนของใจก็ชนะอยู่วันยังค่ำ รู้แล้วก็ดี ถ้างั้น ฉันจะพาลินไปตอนนี้เลย ได้ เชิญ ลี่ถึงกับเหลือบมองเจ้านายอย่างน้อยใจ เหมือนเจ้านายกำลังผลักไสเขา ถึงแม้ว่าเขาจะดีใจที่จะได้ไปอยู่กับเนมา เนมาจับมือของลีและเดินออกมาจากโกดัง ขับรถออกมาจากรวดเร็ว เหมือนกลัวว่าไทเลอร์จะเปลี่ยนใจ ขับช้าๆหน่อยสิครับ กลัวเหรอ เปล่าหรอกครับ แค่อยากให้คุณใจเย็นๆ คุณคงโกรธเจ้านายของผม ไม่ได้โกรธ กลัวมันเอาคืน ฮะ จริง ไอ้ไทเลอร์มันยิ่งบ้าๆ เกิดมันยิกอยากแก้แค้นฉัน ไม่ยกลีให้กับฉัน ฉันก็แย่น่ะสิ นี่คุณชอบผมมากๆขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าไม่ชอบ คืนนั้นเราจะมีอะไรกันเหรอ มันเป็นความตั้งใจของคุณเหรอ ยังต้องถามอะไรอีก นี่คุณฉวยโอกาส ทำไมถึง ฮะ ไม่รู้สิ อารมณ์มันพาไปมั้ง คุณพูดอะไรเนี่ย หน้าไม่อายชะมัด ก็เรื่องจริง แล้วฉันทำไมต้องอายด้วยล่ะ ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ฉันอยากทำ ถ้าอายก็อดนะสิ คุณเนมา ฉันจะพาไปหาแม่ โอ้ ผมยังไม่ทันตั้งตัวเลย ขอเวลาสักหน่อยได้ไหมครับ ขอแค่ไปอยู่ที่บ้านของคุณก่อน ได้สิ เอ๊ะ เอ่อ ก็ผมรู้นี่ครับว่าคุณกับแม่ของคุณอยู่บ้านคนละหลังกันน่ะ จริงด้วยสิ ลี่เคยตามสาลินไปที่บ้านแม่ของเขา ลีจะไม่รู้เรื่องนี้ได้ยังไง เขาไม่ควรสงสัยในตัวลี พอมาถึงบ้าน ลีแทบจะไม่ต้องเดิน เนมาประคองแทบจะอุ้ม คุณ ทำไม เดี๋ยวทานอาหารเย็นกันแล้วก็ขึ้นห้องเลยนะ คุณจะบ้าเหรอ นี่คุณจะทำอะไรผม ก็แค่อยากให้พักผ่อน ดูสิหน้าตา ต้องกินยาแล้วก็นอนเยอะๆ ผมแข็งแรงดี แผลแค่นี้ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ฉันรู้ แต่ฉันเป็นห่วง ก็ได้ครับ ลี่เหมือนเด็กที่ว่านอนสอนง่าย เป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ต่อไป ถ้าลีจะกลับมาเฮี้ยวเหมือนเดิม เขาก็รับมือไหว ผ่านเรื่องของลีไป ไทเลอร์ก็รู้สึก สบายใจ หมดห่วงเรื่องสาลิน หมดศัตรูหัวใจไปหนึ่ง แต่เขาก็ยังมีอีกคนหนึ่งคือพานัน กำลังคิดว่าจะทำยังไงดีกับหมอนี่ ทีโอก็มาหาเขาที่โกดัง ฉันคิดว่า นายจะอยู่กับสาลินซี่ กะว่าจะไปอยู่พอดี ไทเลอร์ นายนี่เป็นคนตรงดีนะ แต่ฉันไม่รู้สึกอะไรกับนายอีกแล้ว วางใจได้ ปากบอกว่าไม่รู้สึก แต่ใจกลับร้อนรน แทบจะเผาไหม้หัวใจและร่างกายของตัวเอง ทีโอ โกรธมากที่ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้นายเป็นแฟนกับสาลินแล้วเหรอ ก็ยัง แต่อีกไม่นานหรอก พวกเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ฉันดีใจด้วยนะ หลังจากนี้ นายได้มีความสุขจริงๆสักที ฉันดีใจกับนาย และหลังจากนี้ ฉันควรปรับความเข้าใจกับสาลิน ก็ดี เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้ ขอบใจนะไทเลอร์ แต่ฉันกลัวว่าสาลิน จะไม่อยากญาติดีกับฉัน สาลินไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ไม่ใช่คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นอะไร ถ้านายว่าอย่างนั้น ฉันก็จะรอ ไทเลอร์รู้สึกดี เพราะเขาก็ไม่อยากเสียเพื่อนไป แต่ใจก็ยังกังวลเรื่องสาลิน ถึงแม้ว่าจะพูดกับทีโอไปแล้ว ว่าสาลินจะมีปัญหาถ้านัดเคลียร์กัน แต่ก็แอบเครียด เพราะตัวเขาก็ยังมีปัญหากับสาลินอยู่เลย จะไปเคลียร์ให้กับทีโอ นี่แหละ คือปัญหา แต่พูดไปแล้วก็จะทำให้ได้ ทางลูกปัดเข้าๆออกๆบ้านของซันนี่ ตอนนี้ซันนี่กำลังเข้าทางผู้ใหญ่และบีบบังคับให้ลูกปัดยอมมั่นหมายกับเขา โดยที่เจ้าตัวยังไม่รู้ อย่างเชิดและเย่อหยิ่ง ซันนี่มีแผนร้ายมากมาย ลูกปัดไม่มีทางหนีรอด นายจะจ้องฉันทำไมอ่ะ มองไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้นะสิ ออกไปจากห้องฉันได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนฉันจะสงสัย เราไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมต้องกลัวเขาสงสัย นี่มันไม่ใช่บ้านฉัน ฉันอยู่ดูแลเพื่อน ก็ฉันอยู่ดูแลทุกคน ตามคำขอร้องของไทเลอร์ ไทเลอร์ไม่น่าให้นายมาเลย ความจริง ไดมอนด์คนเดียวก็พอ ฉันกับไดมอนด์ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่พร้อมกันซะหน่อย นั่นสิ ทำไมกันนะ อยากรู้ก็ถามฉันสิ เดี๋ยวฉันจะบอกให้ แต่ฉันมีข้อแลกเปลี่ยนนะ ฉันไม่อยากรู้แล้ว ออกไป ออกไปก็ได้ สักวันหนึ่งคอยดูเถอะ ฉันจะทำให้ ลูกปัดไล่ฉันออกจากห้องไม่ได้ นายไม่มีวันทำได้หรอก คอยดูแล้วกัน ซันนี่พูดพร้อมกับหัวเราะเดินออกไปจากห้อง ทำให้ลูกปัด หมั่นไส้เอามากๆ เขาหัวเราะ เหมือนผู้มีชัย ไม่มีทางหรอก ที่ซันนี่ จะทำแบบนั้นได้ ไม่มีทาง